พระจอมพงษ์ องค์กษัตริย์ ขัตติยา พระราชา ของแฟน ดินแดนไทย บอกกับ น้องชาย ให้ฟังพี่ อันแผ่นดิน เมืองนี้ ให้เจ้าครอบครอง อันบัลลังก์ที่นี้ พี่มอบให้ บอกกับ น้องชาย จงฟังพี่ เอ้ย ขออุทิศตน ผลข้างนาง เราจะไปบรรพชาเอ้ยในป่าใหญ่ พิษณุราชน้องรักของพี่ อันแผ่นดินบ้านนี้เมืองนี้ พี่ครอบครองมานานแล้ว จนถึงอายุใกล้ปัจฉิมชวัย ถ้าหากว่าพี่จะครอบครองต่อไป เห็นทีว่า สิ่งที่พี่ใฝ่ฝันไว้ คือในธรรมะ พี่คงจะไม่ได้มรรคได้ผล เพราะฉะนั้นแล้วก็ พี่จะขอมอบบ้านเมืองแห่งนี้ ให้กับเจ้าพร้อมด้วยพระแสงอัธยาสิทธิ์รับไปเถอะน้อง พระจอมพงษ์ องค์กษัตริย์ ประทับบนอาสนะ วันนี้ฉันจะ บอกกล่าว ไปพร้อมด้วยเหล่า ทหาร สำหรับแผ่นดิน ที่พี่ได้ครอง แล้วจะพี่น้อง นั่งแทน พี่จะไม่ห่วง ไม่แหน ให้เจ้านั่งแทน ตัวฉัน ฉันต่อสู้ มาจนโชค ฉันเบื่อโลก วุ่นวาย ขอยึดธรรมะ อันผ่องใส ก็เพราะมีใจ ยึดมั่น ขอให้น้องชายของพี่ ครอบครองแผ่นดินนี้ยังมีความสุข จิตดื่มด่ำ พระธรรมรส ขององค์พระทศพล ฉันมาสังเกต กิเลสคน มันเข้มข้น เข้าคัน บังฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ แม่เอ๋ยมันบาป ไม่เบา ไม่เข้าวัด ขัดเกลา คิดแล้วมันเศร้า สงสาร ขอเอาผ้าเหลือง มาห่อหุ้ม หวังพุทธภูมิ นิพพาน ขอลาพวกเจ้า อยู่ยังมีความสุข
ปายะสุกี ฟังกูประกาศ ให้เป็นอำนาจ ทัพหน้า ให้จัดทัพช้าง ทัพม้า ใครมีปัญหา สั่งประหาร
นี่แหละนักบู สู้ทุกแบบ นิสัยก็แสบเข้าใจ ไม่เคยจะคิด กลัวใคร เมื่อยามมีภัย จงอย่าหวั่น
พิษณุราช จะออกรบ ก็เคยย่ำศพ ฆ่าศึก จะโคทยาน หานฮึก ชื่อเสียงจารึก ลูกราน แผ่นดินอารยัน กูเห็นอยู่ เป็นสิ่งที่กูต้องการ
องค์จอมบดินทร์ ปิ่นสกล ประชาชน ชื่นชอบ รักษาระเบียบ ไม่ผิดระบอบ อยู่ในเขตขอบเข้าคัน
องค์มหา ราณี ประทับบนที่เนื้ออาจ สวยศักดิ์ เป็นนางกษัตริย์กับยุพราชราชัน
ให้ความสุข ประชาชี ทุกคนจึงดีสุขได้ พระช่วยปัดเป่า เหล่าร้าย มิให้เยื้องกายคอกัน ช่วยราษฎรเพื่อพดุง พระไทยหวังมุง วิมาน เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
หม่อมฉันนั้นมีความสุขดีเพคะ ยิ่งเราได้มีพระราชโอรสด้วยกันแล้ว หม่อมฉันนั้นยิ่งปลื้มพระทัยเป็นยิ่งนัก
มากำหนด บทบาท รับบท เป็นราชครู ผู้สอนวิชา ความรู้ ไม่เคยเป็นผู้แปลพัน ถ้าพูดถึงเรื่อง บ้านเมือง ก็ถือเป็นเรื่อง ยิ่งใหญ่ ค่อยๆคิด แก้ไข เมื่อมีอะไร ขับขัน ผมทำดี มีหลัก ก็คง ไม่หัก กลางคัน
ขอบใจท่านราชครูเป็นยิ่งนักขึ้นเฝ้าตรงตามเวลาต่อข้าพเจ้าสุรราชมังสี พระมเหสีของเสด็จพี่
เพคะ
ราชบุตร ทั้งสามพระองค์นี้ ประสูติจากเจ้า สิ่งที่เสด็จพี่แปลกพระทัยเป็นยิ่งนัก นั่นก็คือ ราชบุตรของเราทั้งสามพระองค์นั้น ล้วนแล้วแต่มีปานแดง อยู่บนพระพักตร์ทั้งสามพระองค์ ราชครูท่านเอ๋ย ท่านราชครูเป็นผู้ ที่มีความรู้ทางโหราศาสตร์ วานท่านราชครู ทำนายดวงชะตาองค์พระราชบุตร และดวงเมืองเถิดว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง
ขอเดชะเถิดฝ่าบาท ด้วยกระหม่อมราชครูสิงหนาถ ได้ทำนาย ตามเลิกผานาทีของพระราชโอรสทั้งสาม ดินแดนแห่งแคว้นอารยัน สืบต่อไปในภายหน้า ราชโอรสทั้งสามนั้น จะปกครองไพร่ฟ้าประชาชนทุกคนอย่างมีความสุข แต่ด้วยว่า
มีสิ่งใด
ช่วงเวลาชีวิตหนึ่ง พระราชโอรสทั้งสาม จะต้องซัดเซพเนจร พลัดพรากจากกัน โดยที่แต่ละคนนั้น เกิดอยู่ในสุภฤกษ์ที่ไม่เหมือนกัน พระราชโอรสองค์โต ถือกำเนิดอยู่ในฤกษ์ของดาวโจร จะต้องกลับกลายไปเป็นโจร ส่วนพระราชโอรสองค์ที่สอง ถือกำเนิดเกิดมาอยู่ในฤกษ์ของพระพุทธศาสนา ดำรงอยู่ในศีลธรรม ส่วนพระราชโอรสองค์สุดท้าย อนิจจาน่าสงสาร เกิดมาอยู่ในฤกษ์ของยาจกวณิพกขอทาน แต่หลังจากนั้น หากแม้ว่าพระราชโอรสทั้งสามได้พบเจอกันเวลาใด วันเวลานั่นแหละพระยะค่ะ ดินแดนแห่งแคว้นอารยัน ก็จะได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าค่ะ
ขอบใจท่านราชครู
นี่หมายความว่าพระราชโอรสของเราทั้งสามจะต้องพลัดพรากจากกันหรือเพคะ
พระมเหสีของเสด็จพี่ เจ้าอย่าหวั่นวิตกเลย เมื่อต้นร้ายปลายดี เสด็จพี่ก็เบาพระทัย
โธ่ลูกแม่
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดนี้เมืองโกสัมพี ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าศึกโกสัมพี
เสด็จพี่
รับข่าวข้าศึก หานฮึก ใจ เหตุไฉนมันกล้า มาราวี ข้าศึกโกสัมพี ดูหรือดู ไอ้พวก โกสัมพี เจ้ารองดีกับกู จะสู้ มัน สั่งทหารเคลื่อนพล โดยทันที ยกไปปราบ ภัยรี โดยเร็วไว
กล่าวน้อมบัญชา องค์ทรงชัย ก้าวจะไป ต่อสู้ ศัตรูนั้น
ไปเถิดท่านราชครูศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
หม่อมฉันขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
เจ้าระวังตัวด้วยแล้วกัน
แม่นม นำราชบุตรไปด้วยแล้วกันนะ
ข้าคือจอมทัพ แห่งโกสัมพี นามว่าพิษณุราชต้องการแผ่แสนยานุภาพยึดอำนาจแผ่นดินแห่งอารยัน
พระองค์ท่านพิษณุราชแผ่นดินไทยใครก็รัก ข้าไม่นึกเลยว่า ท่านจะทำแบบนี้ได้เอาเถิด ถ้าหากว่าท่านอยากได้แผ่นดินของอารยันแล้วก็ ข้ามศพพวกเราไว้ก่อน
อย่าให้เสียเลือดเสียเนื้อ เสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์ยอมจำนนซะเถิด
หยุดปากของเจ้าเถิดถ้าอยากจะรู้นักว่าดาบ กับปากของเจ้านั้นอันไหนมันคมกว่ากัน
เสด็จพี่ทรงระวังตัวนะเพคะ ท่านราชครู
ระวังนะพะยะค่ะ
ช่วยพระเสด็จพี่ด้วย เสด็จพี่
องค์หญิงระวังวรกายพะยะค่ะ โอ้ย
เจ้าดาลนี มีกรรม เหมือนเคยทำชาติก่อน ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอน มันลุ่มร้อน จริงนั่น ต้องหากิน เลี้ยงท้อง ชีวิตยังต้อง ขอทาน
ชีวิตของเราดารณี ยามนี้ ไร่นาก็ไม่มีที่จะทำมาหากินกับเขา จะไปทำมาค้าขาย ทุนรอนหรือก็ไม่มี ตอนนี้เศรษฐกิจยามนี้ทำได้อย่างเดียว ก็คือ เที่ยวขอทาน ถึงแม้ว่าจะอับอายไปบ้าง แต่ดารณีก็คิดไว้ในใจ หากสักวันหนึ่งที่ดารณีมีทุนมีรอน ดารณีจะไปหากินด้วยอาชีพอื่น วันนี้เป็นประจำทุกวัน ดารณีจะไปที่ตลาด วันนี้ไปดีกว่า เพราะว่าคนคงจะมาหลายคนแล้ว
เสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ
เป็นอะไรหรือเปล่าพระยาค่ะฝ่าบาท
เหมือนโชคชะตา ฟ้า กำหนด ให้ตามกฎ ตามเกณฑ์ ต้องปล่อยชีวิต รับเวร ให้ลูก ไปเล่นตามคัน ยืนมองลูกน้ำตาหลั่ง
หม่อมฉันเป็นห่วงพระราชโอรสยิ่งนักเพคะ
ฝ่าบาทพระยาค่ะ
พ่อหมดหวัง ในชีวิต ต้องกลับมาใช้ ความคิด ไม่ยอมให้ผิด แปรผัน ลูกรักของพ่อ เห็นทีว่า พวกเราทั้งหมด คงจะไม่พ้นความตายเป็นแน่ ถ้าหากว่าเรา พ่อแม่ลูก ถ้ายังไม่สิ้นบุญก่อนซะก่อน พ่อหวังเหลือเกินว่า พวกเราทุกคน คงจะได้มาพบกันใหม่ พ่อจะขอสักชื่อลูกไว้ ทุกๆคน
เสด็จพี่
ทนเจ็บหน่อยนะลูก สักชื่อคนน้องตัวนอ สักคนพอตัวพี่
ฝ่าบาทพระยาค่ะ ฝ่าบาท
สักชื่อคนน้องตัวนอ สักชื่อคนพอตัวพี่ ถ้าจากกัน วันนี้ แล้วแต่วิธี สวรรค์ เวชยัน กับทัศยุ คนน้อง ชื่อทุสยัน ลูกพ่อ ราชครู ข้าพเจ้า ขอฝากราชบุตรเวชยันองค์โต ไว้กับท่านและจำเอาไว้เถิดว่า ท่านจงรักษาชีวิตลูกของข้าพเจ้าประดุจท่านรักษาชีวิต เมียรักของพี่ เจ้ารับองค์เล็กไว้ ส่วนพี่จะดูแลองค์ราชบุตรองค์สุดท้าย
ยอมจำนนเสียเถิด
พระบาทระวังพระยะค่ะ
ยอมดีกว่า
กษัตริย์พิษณุราช
แต่ได้มาต้องตาย แต่ไว้ชีวิตถ้ายอมจำนน
เห็นกระเด็กตาดำๆเถิด ไม่เคยได้สร้างเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน ละเว้นชีวิต เด็กแห่งอารยันด้วย
ไม่มีทาง
ราชครูระวังตัว
โอ้ย
ราชครู
เสด็จพี่ไหมคะ ฉันขอร้องอย่าทำอะไรเราเลย
ถ้าไม่อยากฆ่าและสตรีและเด็ก ยอมเป็นเบี้ยเบื้องล่างของข้าจะเถิด
ไปปล่อยเราไปเถอะ
จากนั้นข้าก็จนปัญญา
อย่าอ้าย
เอ๊ะ ผีหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย เสียงเด็กที่ไหนร้อง คุณพระช่วย โอ้โอ้โอ้โถพระคุณร้องไห้ใหญ่แล้ว ทศยัน หมายความว่ายังไง มีรอยสักคำว่าทศยัน ลูกใครหรือเปล่าเนี่ยใครทำลูกตกอยู่แถวนี้ ได้ยินไหม ตายแล้วหากฉันไม่เอาไปเลี้ยงเด็กอยู่ที่นี่ คงจะถูกสิงสาราสัตว์ กัดกินเป็นอาหารเป็นแน่เพราะฉะนั้นแล้วหากไม่มีลูกใครแล้วล่ะก็นึกว่าสวรรค์ส่งมาผัวก็ไม่มีแต่มีลูกเป็นลูกของแม่นะทศยันไปลูก